มาทีนี้เราจะขยับความความยากของการพลอตนะครับ สมมุติเรามีข้อมูลอยู่สี่ชุด อย่างนี้เนาะ ทีนี้เราจะพลอตแบบไหนกันบ้างครับ เริ่มจาก double y axis นะครับ ก็คลิกเลย แต่ว่า double y axis เนี่ยมันต้องต้องใส่แกน y นี้ก่อน ทีนี้ เนื่องจากว่ามันเป็นข้อมูลชุดเดียวกันนะครับ ก็เลยเป็นอุณหภูมิทั้งสองด้านเลย แต่จะสังเกตว่าอีกเส้นสีน้ำเงินเนี่ย มันจะอิงกราฟฝั่งขวามือนะครับ ในขณะที่เส้นเส้นสีดำเนี่ยจะอิงกราฟฝั่งซ้ายมือเรานะครับ ก็แค่นั้นเอง สมมุติผมปรับแต่ง อันนี้จากศูนย์ถึงหนึ่งพันเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งแกนซ้ายมือก็จะไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถเอาลูกศรเนี่ยชี้ง่ายเลยปรับแต่งนิดนึงประมาณนี้เนาะ อันนี้เรื่องเรื่องแต่งกราฟจุดนี่ก็ย้อนย้อนกลับไปดูคลิปก่อนอันนี้นะครับ อันนี้ขอเซฟเป็น example ที่สี่ทีนี้มีอะไรอีกให้เล่นอีกบ้างนะครับ ส่วนพวกนี้เดี๋ยวผมผมพาทำใน เอ็กซ์ อาร์ ดี เนาะ ตัวนี้อ่าอ่ะสมมุติมีสองข้อมูลนะครับ เราจะเริ่มจากตัวนี้ก่อน vertical panel ก็จะเห็นว่ามันแยกแยกกันชัดเจนนะครับ ลักษณะกราฟ เราก็สามารถปรับแต่งได้ตามคลิปต้นๆนะครับที่คลิปที่สองมั้งจะไม่ผิด แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นการปรับแต่งกราฟทั่วไป จริงๆเนี่ย เราสามารถ ย่ออย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็คัดลอก แล้วก็วาง อ่ะสมมุติได้สามกราฟ แล้วก็เทสสามเพิ่มเข้ามานะครับ อย่างนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็ลบตัวนี้ออกนะครับ ลบออกเลย แต่ต้องปรับให้มันตรงกันนะครับ อันนี้ศูนย์ถึงเจ็ดร้อยอย่างเงี้ย ศูนย์ถึงเจ็ดร้อย อย่างเงี้ยครับ ก็ทำได้ หรือบางคนจะพอต แบบเส้นจุด นี้ไปเลย ก็ได้นะครับ อันนี้ทางเลือกเยอะมาก เนาะทีนี้ ตัวนี้นะครับเป็นสี่ panel นี่คืออะไร พอให้ดูเลย ก็เป็นอย่างนี้ครับ แต่ว่าความเหนื่อยของเราก็คือ เราต้องซูมเข้ามา เราต้องมาขยายฟอนต์อีตัวนี้นะให้มันใหญ่อย่างนี้ให้ตาเราเห็นได้ นะครับ แล้วก็ต้องมาปิด ปิด อีบนล่างอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งถามว่าเหนื่อยไหมก็มันมันมันก็เหนื่อยนะครับ อาจจะคอยเลื่อนพวกนี้เพราะว่า เราจะไม่ให้กราฟมันอยู่ ชิดกันเกินไป เราต้องมาคอยเลื่อนซ้ายขวานะครับ สี่ panel ก็เหนื่อยเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่แนะนำเนาะ ที่แนะนำเอ้ย ลบก่อนครับ ที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นตัวนี้ครับ stack ถ้าเป็นเก้าก็คือสามคูณสามนั่นเองนะครับอันนี้สองคูณสอง อันนี้ stack ครับ พอเลือกเข้ามาเนี่ย มันก็จะถามเลยว่า คุณต้องการพลอตแบบไหน สมมติเอา line บวก symbol ทีนี้มันก็จะถามว่า เอ นอนตั้งดีนะครับ อันนี้เลือกแน่นอนไปก่อนแล้วกัน ข้อมูลเนี่ยจากหนึ่งถึงสี่เนี่ยใช้ให้เริ่มจากล่างขึ้นบน หรือว่าบนลงล่าง อันนี้เอาล่างขึ้นบนนะครับ ก็ก็มีประมาณนี้ กดโอเคไปเลย นี่คือแนวนอนเนาะ สมมุติแนวนอนไม่ work เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็ เปลี่ยน setup จากนั้นก็เลือกได้เลย อันนี้แนวตั้ง แต่ผมว่าแนวนอนนะ น่าจะสวยกว่า ทีนี้เราก็ลบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาแต่งกราฟให้สวยเนาะ หลักการของมันก็คือ ให้ใช้ x กับ y เนี่ยค่ามีมีอันเดียวครับ อย่าให้ใช้ temperature สี่อันนะครับ ไม่สวย ถามว่าถ้าอยากจะเลื่อนกราฟขึ้นข้างบนทำไงครับ อันนี้คือ layer หนึ่งนะครับ สังเกตสอง สาม ตรงนี้นะครับ สี่ เราคลิก layer หนึ่งนะครับ แล้วก็กดคีย์บอร์ดเลื่อนขึ้นไปเลย ทุกอย่างคุมด้วย layer หนึ่งนะครับ ทีนี้เอ่อนั้นเราควรจะปรับแต่งค่าแกน x ด้วย layer หนึ่ง อันนี้เริ่มจาก ศูนย์ ถึงสมมติเอา สิบเอ็ด สังเกตว่าทุกกราฟเนี่ยมันก็จะไปตามนะครับ อันนี้ทีละหนึ่ง แต่สิ่งที่มันไม่ตามคืออะไร อีตัวนี้ สมมติผมเอาเป็นสามแล้วกัน เนี่ย กราฟ กราฟเฉพาะช่องที่หนึ่งเนี่ย มันก็จะไปครับ เราต้องเข้ามาเปลี่ยนทีละอันอย่างนี้จากนั้น จากนั้นนะครับ เราก็ต้องปรับแต่งตัวนี้ให้มันดูดี สมมุติผมจะเอา ศูนย์ ถึง เจ็ดร้อย แล้วกันนะครับ ทีละ สองร้อย ก็ทำได้ แต่ต้องทำทีละจุดเหมือนกันครับศูนย์ถึง เจ็ดร้อยส่วนปรับแต่งกราฟก็เดี๋ยวให้ทุกท่านไปแต่งปรับแต่งเอานะครับ อันนี้มีไม่มีก็ได้ หรือจะเลื่อนนี้ก็ได้ บางคนบอก เอ๊ะ ผม ผมปรับตัวนี้ให้มันสวยนะ ก็ ก็ทำได้ ศูนย์ถึง ห้าร้อย อย่างเงี้ย แต่เส้นนี้ท่านต้องแบ่งเองนะครับ อย่างเช่นแบ่งทีละสี่ประมาณนี้ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจเนาะ เอ่อ อย่าลืม กดชิปค้างไว้บนคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็คลิกซ้าย เราต้องเปลี่ยนฟอนต์ให้ตรงกับตัวตัวนี้เนาะ เอ่อ change font นะครับ อันนี้เอาพอประมาณเท่านี้เนาะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ทีนี้อย่าลืมว่า A B C เนี่ย เราต้องเพิ่มนะครับ ก็คือคลิกขวาตรงนี้ add text ผมจะใช้ Times New Roman แล้วกัน เพราะเวลาเราทำ paper เนี่ย เราก็จะใส่ A B C อย่างนี้ ก็ Ctrl C คัดลอก แล้วก็มาคลิกตัวนี้ให้ขึ้นเลขสองตัวนี้นะครับ แล้วก็กด Ctrl V แล้วก็ Ctrl Z มันจะได้ตรงครับ สมมติตรงนี้ Ctrl V Ctrl Z มี Ctrl Z ครั้งเดียวนะครับ A อันนี้นี่เราต้องเป็น B C แล้วก็ D อันนี้แต่งแบบรวดเร็ว layer นี้เอาเป็นสี อืมก็เท่านี้นะครับ เซฟได้เลย